จากปัญหาสุขภาพของประชาชนในประเทศไทยโดยเฉพาะผู้สูงอายุกว่าร้อยละเจ็ดสิบ พบว่ามีปัญหาของการเดิน จากปัญหาดังกล่าวสู่การคิดค้นนวัตกรรม ที่จะเข้ามาช่วยดูแลผู้สูงอายุ ในการไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างคล่องตัวและปลอดภัย โดย Tiny Urban Scooter ยานพาหนะแบบพับได้ขนาดเล็กเพื่อผู้สูงอายุ ผลงานพัฒนานวัตกรรมรุ่นที่ สาม จากนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำจนประสบความสำเร็จ และสามารถนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เกิดเป็นนวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์และสามารถใช้งานได้จริง
พวกเราได้เล็งเห็นปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุในประเทศไทย ซึ่งกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาของผู้สูงอายุคือด้านการเดินครับผม พวกเราจึงคิดค้นนวัตกรรมนี้เพื่อสอดคล้องต่อผู้ป่วยในประเทศไทยในการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยตนเองครับ ความรู้ที่ได้จากการทำนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ คือพวกเราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับวัสดุ หรืออุปกรณ์ในการสร้างกลไกการทำงาน หรือว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าเอาไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ
สำหรับยานพาหนะแบบพับได้ขนาดเล็กเพื่อผู้สูงอายุ ถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด ขนย้ายได้สะดวก ผลิตจากอลูมิเนียม ทำให้มีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่สาธารณะ จึงมีการกำหนดความเร็วอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน
หลักการทำงานของ Tiny Urban Scooter หรือยาน ยานพาหนะขนาดเล็กพับได้สำหรับคนชรานะครับ เราใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมส่วนใหญ่ครับผมเพื่อให้มีน้ำหนักที่เบา และเมื่อผู้สูงอายุพับเนี่ยสามารถยกเข้าไปเก็บในใต้กระโปรงรถได้ด้วยตัวเองนะครับผมสำหรับสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับจัดอยู่ในโหมดที่ใช้ในที่สาธารณะครับหรือว่าบนฟุตบาทหรือในห้าง ดังนั้นความเร็วของตัวนี้จะกำหนดที่ หกจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและสำหรับแบตเตอรี่ชาร์จไฟ สอง ชั่วโมงครับและสามารถขี่ได้นานถึง สี่ ชั่วโมงหรือ ยี่สิบ กิโลเมตรครับผม
เบื้องต้นยานพาหนะแบบพับได้ขนาดเล็กสำหรับผู้สูงอายุ ได้มีการส่งไปทดสอบการใช้งานที่บ้านพักคนชราในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และในอนาคตเตรียมที่จะมีการพัฒนานวัตกรรมไปสู่เชิงพาณิชย์ต่อไป